ນີ້ ເຈົ້າຖ້າເບິ່ງນີ້ ຂ້ອຍຊິຫວ່ານນີ້ ດຽວມັນຈະອ່ອນຊໍ ເອີ
ວັດມັນເດີ ຄັນຂຶ້ນບໍ່ໄດ້
ໂອ້ ນ້ຳໄຫຼແຮງຂະໜາດ. ນີ້ຄືນ້ຳຫ້ວຍທີ່ມັນພັງອອກມາເນາະ ໃສ່ເຊພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຂົວຈົນຫັກເນາະ ຂົວຂ້າມນ້ຳເຊ ໄປບ້ານແກ້ງໂພ. ໂອ້ ສະບາຍດີ ທັກທາຍສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ EP ໃໝ່ເນາະພີ່ນ້ອງ. ມັນຕະແຄພີ່ນ້ອງ ຕະແຄເອົາປາຂຶ້ນ ເບິ່ງນ້ຳພີ່ນ້ອງ ນ້ຳໄຫຼແຮງຂະໜາດ. ຫວ່ານເບິ່ງຫາ ໂອ້ ຢູ່ຫ້ວຍເນາະ ປາກຫ້ວຍ ສາມຄົນ ແຈ້ງຢູ່ລະ ປະມານ 5 ໂມງປາຍເນາະ ຊິ 6 ໂມງ. ເອົາເບິ່ງ ເອົາມານ ເອົາມານລົງຈາກບາດ. ໂອ້ ຄວາມນ້ຳໄຫຼແຮງ. ອັນນີ້ແຮບໍ່ຮ້ອນເນາະ ທ່ານບ້ານເນາະ. ຄືວ່າບໍ່ມີປາ ປາບໍ່ຂຶ້ນເນາະ.
ມັນກໍຊິສຸດໄວເດ້
ເນາະ. ຕ່ຳແລ້ວບໍ່? ໂອ້ຍ ວ້າ ນ້ຳໄຫຼແຮງເດ້ ໂອ້ຍ. ໄປ ແມ່ນບໍ່?
ມັນກໍໄດ້ກິນນະເນາະ.
ໂອ້ ຄັນມັນໄປລັດຢູ່ນັ້ນໄດ້ເດ້ ຢູ່ແຖວນັ້ນແຫຼະ ທ່າສາ ທ່າປາຫ້ວຍເດ້ມັນຂຶ້ນ
ໄດ້ແຫ່ເນາະ
ໄດ້ກວ່າຢູ່ນີ້. ເອີ ປາມັນຢູ່ຫ້ວຍ ມັນຂຶ້ນກັນ ປາດຸກ ປາຄໍ່ ປາດຸກ
ເນາະ.
ໄດ້ບໍ່ວະ?
ເຮົາບໍ່ໄດ້ໄປລັດ
ໄປບໍ່ແຫ່ກັນ ວ່າເຮົາເອົາ ບັກຈອນນຳຊິໄດ້ເດີ ເຮົາບໍ່ໄດ້ ປີກາຍຢູ່ນີ້ ເຮົາບໍ່ໄດ້ ຕົວມັນຊິໄດ້.
ນີ້ພີ່ນ້ອງ ຕົວແລກແຫກມານ ບັສ ນີ້ ເອີ ຂ້ອຍມານນັ້ນນີ້ ຂ້ອຍຕຶກບາດໜຶ່ງ ຂ້ອຍໄດ້ເລີຍນີ້ ສອງບາດເດີ ນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ. ຕົວໜຶ່ງແລ້ວ ຕົວໜຶ່ງແລ້ວ. ໂອ້ ໂອ້ ຂາ ໂອ້
อยู่เพิ่งไว้ก่อน เดี๋ยวไปตันอยู่หันน่ะ
ไปหนึ่งก็ จะ
เอ๊ะเป็นด้วย
เอา
รอด
ฝากไว้ก่อนนะฝากไว้ก่อน เอาบานเบิ้งบานเบิ้ง
ว่าจะได้มันเต็มมา
โอ้ยเต็มราคาเลย
ฮะ เอาหน่อยแม่ฮะ เอาเนี้ยเอาบาน เอาเบิ้งโซ่กล่องเบิ้งแค่บาทก็จะว่าจะเก่งหมดเลย ขา มันสัญญาณเตือนแนวอะไรตัวหนึ่งนะ
เดี๋ยวจะกินเลย บ่อยู่บ่ยังอยู่โอ้ยน้ำตันอยู่หั่นแหละ
โอ้เอาไว้ดีไว้ดี
ปลามลงมาน้ำขานี่ แม่มดแดงเฮ็ดแล้ว
เจอแล้วนี่
เออ
เจอแล้วกี่ไม่เนี่ยเจอแล้ว
โอ้ยหวานแท้ลึกเบ้อ
ต่อเป็นต่อ
โอ้กินได้สิขาไป คืออ่ะนั่นเลย
ยัง ที่เจอ
นี่ บ่เห็นบ่
ที่ได้งามไหม
หวานเอางามไหม ค่อยสิหวาน เดี๋ยวไปเอา
เอาอีก
ติดบัว
ตั้งกล้องก่อน
เออ เออได้
มาเลยไว้ก่อน
ประจำเนี่ยยูทูบเนาะ
ปลาก็สิบ่ได้กบก็สิบ่ได้นะห่วยกบก็สิบ่ได้วะ โอ้ดี
เอ้ยเดี๋ยวก่อน
เบิ่งขออยู่อ่ะ
อันนี้แหละอันนี้ คืนนั้นเหรอ
ก็แก
เช็ดเช็ดเช็ดโอ้
มันได้กินน้ำเพื่อนขึ้น
ตัวแม่กู
บ่ได้ดอก หาลงไปพาลงไปบ่ให้ตำใหม่ฮะ
แห้งหลาย
เอาดอกลงไป
มันแจ้งมันจะขึ้นนะ
เฮ้ยพูดกันบ่
กลางคืนคืนนี้กลางคืน
บ่แดงเนาะ
คือตัวเขาแดง เห็นอยู่ ไปเขาบ่ได้จะใช้ได้นี่แล้วมันตกแล้ว นี่อะไรนะ
มาไหวก็บ่อยู่หมดแล้ว
น้ำขาดว่าปลาตายว่าคือไงคือดางได้ดอก
โอ้หลายๆแล้วสิเมื่อยเนาะ ไล่ไล่สิเมื่อแล้ว
โอ้ขาเดี๋ยวจะออก
ขา ไปแก้ จะมันมีปลาเขาจังเหรอกลัวมาเลยแม่สมัคร
หมุนไป
ขาเขามุนโอ้โห
ไปเลยบาดบาดไปนอนม่วนเนาะ ปัจจุบันมีหนามนะ
<coughs> โอ้ก็บ่ได้ได้ของหนังบ่ไรเนาะ
ปัจจุบันมีหนามได้เลย
เออ
บางคนก็บ่ได้ถูกนะ
เอาอีกเบิ้ง แม่นอันนี้แม่นอันนี้
โอ้
สุดบาทหนึ่งครับ อันนี้
นี่
โอ้ย บ่คือมาคือมา
ปลาบุขึ้นเนาะ
คุณ
เอาก่อนบาท โอ้โอ้โอ้
โอ้ละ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 
โอ้ มันผุวะ เม็ดอิมซี เม็ดจีดี ปลาตัวเดียว น้ำไหลแห้งเลยพี่น้องเอ้ย
โอ้ขัดปลาขึ้นเหมือนอะไรมันน้ำเพลมันขุ่นเขาสุด มันพ้นมันแบบ โอ้ใช่นะ
กันน้ำเซ่แบบว่าขึ้นแน่น้อยหนึ่งเห็น อันนี้น้ำเซ่มันบกแห้งได้นะ
บ่สนามคุณ ก็คืออะไรที่สนามคุณ
อันนี้โอ้
มันใส
บางทีพวกมันถังเดียว
ปลามันตามมันต้องมีกินน้ำหัวน้ำห้องก็ นี่แล้วถ้าบอกน้ำตัวนี้ลงไปนี่ปลาเนี่ยลงมาห้อมหนาเบิด ตั้งแต่หนาเขื่อนลงขึ้นมาเบิดปลาขึ้นมาทะเลาะได้หวาน
อืม
มันกินน้ำไปลงไป เป็นแค่นี้
แต่ละปีหั้น โอ้ย ส่ำสิเอาปลาพี่น้องเอ้ย มันฝนตกไวโพดบ่ มันบ่ทันขึ้น ปลาบ่ทันขึ้น บ่ดีกว่าน้ำไหลแฮง บ้านอยู่พี้ ตกไปฮอดพู้น แต่ละปีมาแต่บ้านหนึ่ง สอง สาม ปลา ปลาคด ปลาสร้อย หว่านแต่ละเทื่อ ปลาขาว ปลาใหญ่ก็ได้เนาะ บ่อึด อันนี้ปากห้วยเด้อพี่น้อง เดี๋ยวลงไปนี่ก็เป็นเซ เพราะว่าหว่านอยู่หน้าบ่ได้ เพิ่นห้ามเนาะ ห้าม 50 เมตร ห้ามหว่านแห เพราะให้ปลามันขึ้นนะ ปลามันขึ้นมาวางไข่ ไป ไป โอ้ น้ำไหลแฮงขนาด
คือนะ
แฮงไง โอ้ โท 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 ยืนบ่อยู่
นี่แหละ บ่ว่านี่เลย คันว่ามันขึ้นนี่นี่ต้อง
ฮะ เข้ากลางอยู่เนี่ย บ้านเข้ากลาง ก็บ่ น้ำแห้งกันแล้วพี่น้อง บ่มี เออ ลองข่อยเบิ่งอัน นี่โอ้ตะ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  โอ้ โอ้ตะตะตะ โอ้ โอ้
บักเขาอีเลิกอะไรครับไม่ใช่ว่า อีกโก้หน่อย มันคือถือมันคือน้ำน้อยร้อน
เออโอ้ โอ้ โอ้ตะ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  โอ้ แห้งขนาดไว้นะ บ่มี โอ้แม่กูแห้งขนาด
มีแค่หมด
บ่ขึ้นเนาะ
มีแค่หมดไหวเลยครับผม
ที่ความน้ำมันแห้ง มาปลาบ่ขึ้นพี่น้อง
บ่ ก็ขึ้นมาปลาเนี่ยก็บ่คุณ ฮะ
เด้ มันบ่ได้
ไปตรงหน้าเอาเลยกบเต็มของเขาก็จะ
<laughs> เดี๋ยวมาตั้งแต่3 โมงพู้
เอาพอได้กบไปเอากบแล้วเขาจะว่าอะไร
นี่กระทาเบิ่งนี่ขอชิบ้านนี่ เดี๋ยวก็จะอ่อนซ้อ เออ ฮึฮึ
เอาไปดูกันไป
ฮึ ฮึฮึ ฮึ
วัดมันเรื่องคันขึ้นมาได้ก็ ขึ้นมาได้ ได้เฮไรดูไว้ได้มันติด
เอ๊ะโอ้น้ำเฮ้ย โอ้ อะไรไหม
เนี่ยมันผ่าน น้ำหดยาก แล้วตอนผ่านมันก็ดึงเลยนะ ดูดอก คนขึ้นเลย โอ้ก็จับตีนไปก็ดึงจอมยัง
เออ
คือยังแบบมันก็มา ผลก็อย่างก็ไม่ได้ก็เหาะรถมันเตะไปอย่างมันหอด ว่าไปเลยฮะ
นี่คือน้ำ ห้วยที่มันตั้งออกมาเนาะ เคยเซ่พี่น้องเอ้ยนี่
ปลูกปลาบุกไอ้เนี่ย
ขัวจนหักเนาะ
เยอะ
ขัวขามน้ำเซ่
เยอะ
ไปบ้านแกงโค มันที่ความมันไหลแห้ง
โอ้ยดูนะ
ปลามันขึ้นได้อยู่บ่เนี่ย
เพื่อนนะ เสียงเลย
โอ้
เอามา
โตนทุ่มทุ่ม
ฮะ
ขัวหมุนเลย
เอา บอกอยู่ไม่เอาก่อน
เอา ปลาเท่านั้น
อะไรนี่
บ่แก่
นี่เด็กเสียที่ผ่าน
ไปเมื่อหน้าบ่ไหลนะนี่
ไปไม่ได้หรอก
ไปบ่ไหลเลย
ให้กิน
ขัวเขาจะไปละอันไหนมัน
ต้องขึ้นช่องเลย
ไม่ใช่ได้เอาเกียร์
เนี่ย นั่นมันแช่น้ำปอดๆทันทีแบบนี้
บอลห้องหัวอยู่บอล โอ้หัวทั้งซีบีกีนั่นแล้วทั้งสองทั้งซีนี่มันเหาะอยู่ มันแข็ง
เขาเมื่อเว้นเนาะ
ฮะ
ตอนเขาเมื่อเว้นเนาะ
อ้าวปีมันแข็งอยู่แค่มันขวางมันขวางไปยืนหน่อย
เห็นบ่พี่น้อง คนมันตึกแฮ
ว่า สูง บักกันตำรวจจะบักน้าเมื่อจนหายมันไปกิน
เนาะ
ทั้งซีเขาได้ใส่
ที่ว่ามอง
น้ำลายเกิน
มันเหาะอยู่สิ
ท่านออกมาน่ะสะ
เอาแค่นั้นมันกวางปลาไหนไปไกลเนาะแค่มันแคบมันเหาะสูงสาย
เจ้ามาจะใช้เจ้ามา
โอ้เป็นอย่างกบ
นี่กบแล้วก็ไปตึงแฮ
เออก็ไปตึงแห่
ได้ไม่ได้
ได้ตะกบสี่ตัว ฝนมันแห้งได้กับปัจจุบันก็อ่านมาน้ำเห็ดน้ำข้าวบัติคือปลาสิขึ้นนะ
ยังว่าน้
คันว่าสันสาวกบนะ เต็มเจ้าของมัน
ำมันอ่างมันอะไรบ่ทันมันเนื้ออ่างนั่น
กบซะก็ น้ำเต็มประเทศนะเลย
เต็มเลย
ก็อาจจะปวดเฟสมันแห้ไป มีแต่บ่ เยอะนะ
จะลองนู้นเลิกไล่ตี้ใหม่มันน่ะ ใหม่จะดู ปลาข้าวอย่างนี้เนาะ
บ่มี
นี่จะปลาไผ่
แต่ปลาไฟ ปลา น้ำลายดิ ปกติทางไม่น่าเอาดอนนั้นพี่น้อง ดอดเกาะไปเนาะดอดเกาะไปนี่เนาะมามันนี่น้ำเต็มเลย
ฮะ
ท่านได้ออกไปเบิ่งหน้าเนาะ มีแต่อีพ่อออกไปก่อน และกินข้าวกินน้ำแล้ว แล้วจะสิออกไปเบิ่งข้าวเบิ่งน้ำเนาะ ว่ามันเป็นแนวใด